ไปรับกลางเลยใช่ไหม
กลางเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ ไม่ได้โยน ยังไม่ได้ออกจาก ยังไม่ได้ออกจากถุงเลยจะโยนแล้ว อ่า เอาออกมาทั้งหมดเลย เออ นี่ได้ได้แล้ว ทำไมมันโหทำไมมันหุบเข้าไปอะทำไมมันหุบเข้าไปอะโน่ เอาปั๊มกับเต็นท์ละ เด้ง มันเด้งออกมา มันเด้งเข้าไปเอง
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้วันเกิดนโมนโมจะมาลองดูกล่องกล่องของขวัญครั้งที่สอง
อันนี้ใครให้มาครับ
ป้านก
พันนก อ่า ลองดูครับ แกะออกมาจะเป็นอะไร
นี่พี่นักหนักงานหนักหนักอยู่
หนักๆอยู่ แกะออกมาเลย
พี่กล้องกล้องสองทางไกลเฮ้ยมีเยอะมาก
ดึงมาเลย ดึงมาเลย
เฮ้ย
ดึงมาทั้งพวงเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
ฮะ
อะไรเนี่ย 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 ลองดูซิมีอะไรบ้าง
มีเต็นท์มีอ๋อมีที่นอนมีเต็นท์
อืม นี่มันชุดอุปกรณ์แคมปิ้งนี่นา ใช่ไหม
อะไรปลากระป๋อง
<laughs> ไหนใช่ปลากระป๋องเหรอ
นี่
เฮ้ย เอาไปแคมปิ้งไง ที่ทำกับข้าวที่แคมปิ้งอ่ะ
ทำแบบไหนไปรับกลางเลยใช่ไหม
กลางเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ ไม่ได้โยน ยังไม่ได้ออกจาก ยังไม่ได้ออกจากถุงเลยจะโยนแล้ว ไหน ทำไง กลางไง กลางไง
ตกใจหมดว้าว
แหม จะโยนแบบ
อืม
จะโยนเหมือนที่เขาโฆษณาอุปกรณ์แคมปิ้งใช่ไหม ดึงมา
นี่ใช่
อ่า ดึงมันออกมา ฝั่งนั้นน่ะ กลางมันออกมาข้างนี้
อ๋อนี่
ยังไง อ่า
นี่ นี่
แคมปิ้ง
เข็มไปอะไรเป็นแบบนี้เดียว
อ่า เอาออกมาทั้งหมดเลย เออ นี่ได้ได้แล้ว ทำไมมันโหทำไมมันหุบเข้าไปอะทำไมมันหุบเข้าไปอะโน่ เอาปั๊มกับเต็นท์ละ เด้ง มันเด้งออกมา มันเด้งเข้าไปเอง อ่ะ ดึงข้างล่างมาด้วย ดึงข้างล่าง ดึงข้างล่าง ดึงข้างล่างมาด้วย ข้างล่าง ข้างล่าง หมายถึงไอ้อันข้างล่างเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ยดึงออกมาด้วย เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าไปอีก เออ
Yes.
อ่า แคมปิ้ง
อุปกรณ์นี้อะไร
อันนี้อะไร
นะคะ เนี่ยนี่ นี่ไง
อ๋อที่ปูรองเหรอ
ได้
อ๋อ ที่รอง อ่ะที่รองนั่งที่รองนั่ง
ไม่ใช่มันเป็นกลม
อืม อ่าโอเค
ๆไง
อ่า อ่า ยังไงต่อยังไงต่อของเอาของมาดูดิ เอาของมาตั้งเลย ของมาตั้งแคมปิ้งเลย ทำกับข้าวก่อนวันเนี้ย มันมืดแล้วอ่ะ ต้องทำกับข้าวก่อน
อยากให้ก่อนนะ
อืม ไงนะ
ของบ้านนั้นสุดยอด
สุดยอดเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย ไหนไหนโอ้โหนี่ นี่ก็ใช้ถ่าน <laughs> อันนี้ก็ใช้ถ่าน อันนี้ก็ใช้ถ่าน <laughs> นี่ก็ใช้ถ่าน นี่นี่พ่อเตรียมถ่านมาเยอะเลย เดี๋ยวลองมาใส่กันเนาะ
หนูรอเข้าเต็นท์แคมปิ้งก่อน
อ่า เข้าไปก่อน
จัดร้านก่อน
เดี๋ยวพ่อใส่ถ่านรอก่อน อ่า
จัดร้าน
จัดร้านให้เรียบร้อย ไหนไหนไหน อันนี้อะไร อันนี้อะไรไฟฉายกับโคมเหรอ ไหนลองเปิดสิ
ใช่ แบบนี้
อ่า ไฟฉายอันนี้ อ่า เดินป่า นี่เป็นโคมตั้งพื้น โคมไฟ
แบบนี้
อ่า ไว้แขวนในเต็นท์ อ่า อ่า ต่อมา ต่อมา นี่ อันนี้ เตา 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 เตาแก๊ส เตาแก๊ส
เนี่ย
อ่า หมุนอันนี้ นี่ ไฟติดแล้ว อ่า เอาไปวางไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอากับข้าวมาทำ นั่นคือหม้อ นั่นคือหม้อ หม้อสนามอันนู้น กับกระทะ กับจาน
ใช่
อ่า ส่วนอันนี้ วอกกี้ทอกกี้ นี่ วอ ต้องใช้ถ่านเก้าโวลต์ วันนี้ไม่มีถ่าน เลยยัง ยังวอไม่ได้
อหนึ่งวสอง
อ่า เดี๋ยวต้องไปเอาถ่านเก้าโวลต์ก้อนสี่เหลี่ยมในเซเว่นก่อน
วสอง วสองหนึ่งหนึ่งวสอง
อ๋อ วอสองหนึ่งหนึ่งสองสอง อ่า ไว้ใน ไว้ในเต็นท์ ไว้ในเต็นท์ ไว้คุยวอตอนเพื่อนหลงป่า
นี่นี่นี่ทำนี้ก็ได้
อ่า เผื่ออ่า
เห็นไหม
เผื่อเพื่อนหลงป่านะ
Okay.
อืม
ไว้วอคุยกัน
อืม
อ่ะ อันไหนเอา เอาหม้อมาที่หม้อสีเขียวอ่ะ หม้อสีเขียว นู่นนู่น อ่ะ หม้อกับเตา อ่ะ
หม้อเหรอ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่หม้อ
นั่นคือหม้อ มันคือหม้อ
นี่ไง
เออ เอาออกมาเลย นั่นคือหม้อ อ่า เนี่ย หุงข้าว อ่า หุงข้าว อันนี้เป็น นี่เป็นกระทะ นี่เป็นกระทะ นี่เป็นอุปกรณ์
ปลากระป๋องนะ
ปลากระป๋อง
เดี๋ยวปลากระป๋อง
อ่า ต้มยำเหรอ
ใช่
ต้มยำปลาป่องเหรอ
แล้วก็เอา
อันนี้อุปกรณ์ช้อนนะ เครื่องครัวต่าง
ไม่กลัว
ๆอืม อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มิว
นี่ ต้องกางออกงี้ มันเป็นแบบแบบสนามอ่ะ เออ อืม มันเป็นแบบพับได้ไง แคมปิ้งอ่ะ
ก็ทำน้ำกำลังทำน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ มากินน้ำเต้าหู้ในป่าเหรอ
ใช่
ทำไมเราไม่ซื้อเข้ามา
น้ำเต้าหู้ก็แพง
เอามืดแล้วเปิดไฟก่อน มืดแล้วเปิดไฟก่อน
มาสุด
อ้าว
ใส่ปลากระ
เปิดยังไม่ได้เปิดไฟเลยไม่ได้เปิดไฟ
ทำ
เปิดเตาแก๊สก่อน
ดูซิมันจะขึ้นนะ
อ่า ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว อ้าว
ทำน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วเทปลากระป๋องลง
ใส่ปลากระป๋องลงไปในน้ำเต้าหู้
ไม่ใช่
<laughs>
น้ำเต้าหู้ทำเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
ทำทำให้มันสุกเขาให้ทำเอง
อ๋อ
โอเค
โอเคแล้วอ่ะ
ใส่จาน
ใส่จาน
ส้อม <laughs> ฉันส้อม
อ๋อ เป็นช้อนเป็นส้อม นี่ไงช้อน เนี่ยส้อม แล้วมีดพับ เป็นมีดพับที่เหลือ อ่า เป็นงั้นแหละ แล้วตักกิน อืม นั่นแหละ อ้าม
เอ๊ะอยากกินลูกชิ้น
อยากกินลูกชิ้น อ่า จิ้มจิ้มจิ้ม โอเค อ่านั่นกล้องอะไรนะกล้อง ส่องทางไกลเหรอ ไหนลองส่องดูสิ มีสัตว์ป่าอะไรไหม เจอตัวอะไรบ้างไหม
นี่สั่งได้ไก่เลย
ได้ไก่ ไก่ป่าเหรอ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวต้องเอาธนูมาแล้ว
ใช่
อ่า
ไม่มีอะไร
อ่า นั่นนั่นนี่อุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ย ขวานตัดไม้ ทำฟืนเนี่ย ตัดฟืน มีขวาน ไว้ตัดฟืน ตัดต้นไม้
ใช่น้องขอกินน้ำก่อนนะ
อ่า กินน้ำ หิวน้ำ อ่ะ อ่า นี่อุปกรณ์พลั่ว ขุดดิน
อืม
อ่า ก็ขวานตัดต้นไม้ มาทำฟืน
ใช่อันนี้ยังไม่มีอะไร
อ่า ตัดฟืนมานะ
อันนี้
แต่ว่าเราใช้เตาแก๊ส
อันนี้เผื่อเจอฟอสซิลอะไรอยู่ในนั้นไง
เอาเหรอ
เผื่อเผื่อเจอหิน เผื่อเจอหินแปลกๆจะได้เก็บไปให้ ทดลองวิทยาศาสตร์ไง
อ๋อ
เอาไปทดลองวิทยาศาสตร์ ว่าหินนั้นมันมาจากไหน
โอเค อืม
เผื่อจะมีอุกกาบาตไง
นี่อะไรเนี่ย
ปลากระ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง <chuckles>
ถึงเอามา
อ่าโอเคเก็บของ เตรียมนอนได้ เตรียมนอนในเต็นท์ วอหนึ่งเรียกวอสองสับแล้วเปลี่ยน
แต่เราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
นอนหลับหรือยัง
นอนหลับแล้วครับ ได้เลย
เอกเอกเอก เอกเอกเอก ไก่ป่ามาแล้ว ไก่ป่ามาแล้วเดี๋ยวต้องไปล่าไก่ป่ามาทำอาหารเช้าแล้ว เอาอะไรไปล่าล่าไก่ป่าดี ขวาน โอ้โห จะตามไก่ป่าทันไหมเนี่ยเอาขวานไปฮะ ขวานนี้มันต้องไปตัดฟืนมา
จับแล้ว นี่
ไหน
นี่
นั่นมันผู้เฒ่าเต่า ไม่ใช่ไก่ป่า นั่นผู้เฒ่าเต่า
ไม่หากันไม่หากันโอเคนี่
ไหนนี่มันปลาทาโร่
นี่
ไปกลับไปเต็นท์ดีกว่าไปทำกับข้าว กินปลากระป๋องเหมือนเดิม
ทำปลากระป๋อง
เออเมื่อวานต้มยำปลากระป๋องวันนี้ยำปลากระป๋องแทน วันนี้มาแคมปิ้งคนเดียวเหรอครับ
ใช่
โอ้ solo camping อ่า วันนี้ทำอะไรกินครับ เช้านี้ ข้าวผัดปลากระป๋องไหมอ่ะ
นี่มีผักก็ต้องใช้ เนื้อ
อ่า
เนื้ออะไรก็ได้
เนื้ออะไรก็ได้
ต้องไปล่าสัตว์มา
ต้องไปล่าสัตว์ก่อนเหรอก็ไก่ป่าตัวเมื่อกี้นี้ไง
ล่ามาแล้ว
ล่ามาแล้ว
แล้วก็มีนี่ พริกหวานแล้วก็มีมะเขือเทศ
อ่า
แล้วก็ผัก
อืม
นี่ฉันรักแค่นี้
ได้อะไรมา ไก่ป่าเหรอ
สิงโต
สิงโต นี่ล่าสิงโตมาเลยเหรอ
ใช่
ทำอะไรกินนะผัดกะเพราสิงโตเหรอ
ใช่
ผัดกะเพราสิงโต
ใส่เนื้อเข้าไปก่อน
อ่าใส่เนื้อเนื้อสิงโตเข้าไปก่อน
ไหนใส่เนื้อสิบตัวแล้วก็
อ่า
เปิดแก๊ส
อ่าเปิดแก๊สผัดกะเพรา ผัดกะเพราต้องใส่อะไรบ้าง
ใส่ ใส่ใส่เนื้อไปแล้วแล้วก็
อ่า ใส่พริกไหม
เออใส่พริกหวาน
ใส่พริกหวาน อืม
โอเคหมดแล้วแล้วก็ ใส่ผัก
ใส่ผักใส่ผัก อย่าลืมใบกะเพรานะ
ผักผักนี่
อ่า
ลืมนะ
ใบกะเพราด้วย อืม
ผักมันได้ออก
อ่าโอเค
โอเค เย
อ้าว
้
กินได้กินได้
นาฬิกา
ไหน
ใช่ไหม
เข็มทิศเอาไว้นำทางแล้วก็มีลูกนกหวีดเป่า อ่า ขอความช่วยเหลือในป่าแล้วก็มีเข็มทิศ เข็มทิศเอาไว้นำทางว่าจะไปทางทิศไหน อ่า ช้อนมาแล้ว อ้าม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 ผัดกะเพราสิงโต อ่า
เอ๊ะอยากกินไส้กรอก
อ่า จิ้มจิ้มจิ้มอ้าม โอเคครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่า
ไว้เจอกันตรงนะอ่ะไป